สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าวันนี้พามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมายก่อนน้ำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังจ้า เขามาก็มาส่งมาหมานเลยพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานจ้า จ้าเก็บพี่น้องเก็บ อู้ยมาบ่ผิดหวังพี่น้องอ๋อ ขาบ่ได้เลยพี่น้องนี่อ๋อถมไว้นี่จ้าเอาแตะหมวกมันไปพี่น้องอ๋อบ่ต้องตัดขาพอดีเลยจ้า จ้า งามอยู่พี่น้องโอเคจ้า เดี๋ยวเข้าไปปุ่นพี่น้องดอกนึงอยู่ใต้ปุ่นจ้าแต่ว่าบ่รู้สิได้บ่นะพุ่นน่ะจักสิหมุนได้บ่จ้าพี่น้องเบิ่งป่า สิหมุนได้บ่ไปเข้าไปเบิ่งกันต่อจ้าพี่น้อง พี่น้องตาบ่เห็นหุ่งเพีย เพิ่ง เฮ็ดเผิ้งหวานพี่น้องโอ้ยอ่อนตันๆเลยจ้า เบิ่งมันสีเดียวกับใบไม้พี่น้องไปสิไปเห็นเพียพี่น้องเบิ่ง สีเดียวกับใบไม้จ้า ย่างกายไปแล้วจ้าพี่น้องอันเห็ดเผิ้งเนยพี่น้องเห็ดเผิ้งเนยแต่ว่าเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเนยเฒ่าพี่น้อง จ้า ตัดขาพี่น้องอ่อนตันเลยพี่น้องเอ้ย ตันงามๆเลยจ้าพี่น้อง สุดยอดจ้าแต่เปียกพี่น้องฝนตก ฝนตกจ้าหากหน่อยพร้อมพี่พี่น้อง หืม เห็นว่าเนาะพี่น้อง ตันๆเลยจ้าพี่น้องเลย ตันๆจ้า อ่อนๆพร้อมโอ้ยสุดยอดจ้าพี่น้อง เมื่อกี้พ่อคนรู้จักพี่น้องฉันเคยให้เห็ดเพิ่นย้ายนั่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาย่างเล่นซื่อซั่น ย่างกายไปแล้วล่ะฉันก็เลยเข้ามานี่เพิ่นฉันบ่บอกเพิ่นว่าเห็ดมันออกอยู่นี่จ้า ฝรั่งพี่น้อง ฝรั่ง งามๆเลยพี่น้องตันๆเลยจ้าเห็นบ่ สุดยอดเลยจ้าพี่น้องบ่เบิ่งดีๆบ่เห็นเห็ดเลยจ้าพี่น้องฉันถ่ายรูปเมื่อกี้นี่ บ่เบิ่งดีๆบ่เห็นเห็ดเลยพี่น้องเบิ่งสีใบไม้ เพีย อุ้ยดอกน้อยๆตันๆเลยเป็นโอ้ยดอกงามๆตันๆเลยพี่น้อง บ่เบิ่งดีๆกลายไปแล้วนะจ๊ะนี่ กลายไปแล้วพี่สิให้พี่น้องเบิ่งเห็ดม่วงจ้าเมื่อกี้นี่ อุ้ยงามๆเลยพี่น้องตันๆเลยจ้าเห็ดมื้อนี้ ฝนมันตกเล็งพี่น้อง เพียฉันพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดม่วง เห็ดม่วงก็กินได้พี่น้องโอ้ยมีแต่ดอกงามๆเลยจ้า เสร็จละ นี่จ้าแต่ว่าฉันยังบ่เคยกินนะพี่น้อง สีมันงามดีจ้า โอ้ยจังได๋สิเห็นหุงพี่น้องเบิ่ง เห็ดแหม งึดหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดตันๆเลยพี่น้องเลาะวนอยู่นี่แหละจ้าพี่น้องบ่ไปไสดอก เอาพี่น้อง อู้ยกลายไปแล้วเด้อนี่เอามาตัดขากันพี่น้อง ตัดขาเห็ดผึ้งหวานกันพี่น้องอู้ดอกตันๆเลยจ้าพี่น้อง โซกๆมันหมานเลยจ้า โซกๆมันหมานเลยพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า ว้ายแต่ว่าบ่ พี่น้องเหลือง เหลืองพอดีเลยได้แช่แข็งพี่น้องงามๆสิ ทำความสะอาดดีๆเนาะพี่น้องเนาะ แช่แข็งฉันบ่อยากตัดขาทิ่มหลายพี่น้องพี่เห็นบ่ จิ้มเอาจ้าพี่น้อง โอเคเลยจ้าพี่น้องอุ้ย งามๆจ้า มึงพี่น้องเบิ่งอุ้ยสุดยอดเลยจ้ามันหกออกพี่น้องฝนตกเร่งนะมื้อนี้ก็ยังตกอยู่นะ พยากรณ์อากาศตกอยู่งามๆสุดยอดเลยจ้าพี่น้อง ไปไปต่อจ้าพี่น้องฉันวนไปวนมาอยู่นี่พี่น้องผมก็เห็นเห็ดจ้าพี่น้อง เอาพี่น้องงามๆจ้าเดี๋ยวพาพี่น้องมาอีกพี่ ไปตัดไปตัดขากันอยู่ตรงพุ่นพี่น้อง พุ่นอีกดอกนึงจ้าเพิ่นเทินอยู่พุ่น โศกๆมันๆจ้าพี่พี่น้องใต้ต้นโอ๊กเลยจ้า งามเนาะ พี่น้องมาต่อจ้ามาต่อ ตันๆจ้าพี่น้อง อ่อนๆงามๆจ้า เอาพุ่นดอกนึงพี่น้องเดี๋ยวมาเอาน้ำกันจ้า โอ้โหสุดยอดพี่น้องมันหมานเลยมีแต่เห็ดดอกน้อยๆงามๆจ้ามื้อนี้ ไปไปไปต่อพี่น้อง ไปต่อจ้าเดี๋ยวไปตัดขาน้ำกันจ้า พี่น้องเห็นบ่จ้า เห็ดกำลังโผล่ขี้ดินออกมาเลยพี่น้อง อืมฝนตกพี่น้องเมื่อวานนี่ฉันบ่ได้มาพี่น้อง เว้นมือมาจ้าเห็นบ่ โอ้ยตูนแทะพี่น้อง แต่ก็โอเคเนาะเดี๋ยวตัดขากันพี่น้องสามดอกจ้า มันได้ตัดขาอยู่เลี้ยวหาพร้อมเด้อเดี๋ยวนี้ มันสีเดียวกับใบไม้พี่น้องไปสิไปเห็นพุ่นนะ มึงแน่เลี้ยวเบิ่งดีๆก่อนพี่น้องต้องนั่งลงจังเห็นนะ ทั้งยานพร้อมพี่น้อง <laughs> กีฬาก็นั่งเฝ้าให้กำลังใจอยู่นี่จ้า พี่น้องตัดขาจ้าพี่น้องอุ้ยเห็ดไตต้นโอกพี่น้องไตต้นโอกไตต้นเดางามๆเลยจ้า บ่ทันได้เข้าไปดอนนั่นพี่น้อง อุ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย จ้า น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปบ่ปังง่ายพี่น้อง เก็บเห็ดก็บ่ปังพี่น้องเอ้ยเงิดหลาย ผู้อื่นเขาเจ้าเฮ็ดปังแหม วิวเป็นแสนเนาะ วิวเป็นแสนเจ้าของ วิวสองร้อยสามร้อยวันนี้แหมพี่น้องตะกี้เป็นหมื่นอยู่นะ เดี๋ยวนี้บ่ได้รีวิวเลยพี่น้องคนเฮ็ดหลายเนาะ เอาแต่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเฮ็ดไปซั่นละเนาะ จ้าพี่น้องงามๆจ้า ขอบอกว่ามือเห็ดมื้อนี้ดอกใหญ่พี่น้อง สิเต็มถุงจ้ะพี่น้องดอกใหญ่ไปเลาะไปเรื่อยกันพี่น้องต่อจ้า ผึ้งหวานพี่น้อง อุ้ยสองดอกพี่น้องพุ่นดอกหนึงจ้า ดอกหนึงอุ้ยหมานจ้าพี่น้องหมานหมาน หมานจ้า งามคักเนาะพี่น้องเนาะโอ้สุดยอดจ้าพี่น้อง สุดยอดเห็ดออกซ่าเนาะทั้งสันเนาะ พี่น้องมาทั้งพี่บ่ปิดบ่ปิดกล้องเนาะ แต่ฉันคอยไปเด้อ ใช่ละพี่น้องพี่เด้ดอกนึงพี่น้อง ดอกนี้ดอกน้อยๆจ้า ดอกนี้ดอกน้อยๆค่อยไปเราเด้อพี่น้องเด้อบ่ปิดกล้องจ้า นี่จ้า ว้าวพี่น้อง เพีย เป็นเสื้อเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดไว้จ้า โดนแทะพี่น้อง โดนแทะ พี่น้องต่อต่อจากสองดอกมาแล้วจ้าอยู่เวิ้งเดียวกันเลยพี่น้องเวิ้งเดียวกันเลยจ้า เวิ้งเดียวกันจ้าเห็ดหยังมางามคักแน่แท้ พ่อแม่ข่อยแสดงว่าสิออกอีกเยอะพี่น้องเด้ จ้า งามๆจ้าพี่น้องไปไปตัดขากันสามดอกเขานี่ สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยเหลียวหาอีกก่อนพี่น้อง ตาบ่เห็นหุ่งพี่น้องมันสีเดียวก็ใบไม้จ้า อืมเข้ามาก็มาพ้อมาโศกมาหมานเลยพี่น้องเลย พี่น้องตัดขา ป๊าดสุดยอดงามๆเลยพี่น้อง ทางสันเราบ่มีเห็ดดำพี่น้องกันอยากเก็บเห็ดดำไหม เห็นก็เจ้าเก็บเนาะโอ้ยงามคักเนี่ย จ้า อืม โอ้ยอ่อนพี่น้อง สุดยอดเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็ตันๆพี่น้องแต่ว่าโดนทากดีแล้วมันบ่เหลืองพี่น้อง ดีแล้วมันบ่เหลืองจ้า นี่จ้า ทากน้อยพี่น้อง เก็บเห็ดแล้วก็สิได้ไปทำงานพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดงานมื้อสุดท้ายพี่น้อง แล้วก็สิพักร้อนพักร้อนเป็น ไปฮอดพู้นเด้ ไปฮอดไอ้ หยังเกาะ ธันวาเลยพี่น้อง โอ้ยสุกๆหวานๆเลยจ้าพี่น้องโอ้สุดยอดเลยจ้า ขาเพิ่นก็เห็ดปวกเลยดอกนี่แหม วนอยู่นี่ได้พี่น้องบ่ไปไสได้จ้า เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆถุงน้อยๆบัดนี้พี่น้องตายเอาข่อยบัดนี้ สิได้ใส่กระเป๋าเป้จ้า กระตาบ่ได้เอามาพี่น้องขึ้นรถเมล์จ้า ขึ้นรถเมล์มาเก็บเห็ด ตาร้ายพี่น้องเลย ไปไปต่อพี่น้องพี่น้องนี่เฮกเซโรลิงจ้า เฮกเซโรลิง ทากกับมาเฝ้าพี่น้อง ดูก่อน จ้า ไปโคก่อนพี่น้อง ตัด ไปไปต่อพี่น้อง วนๆอยู่นี่แหละไทยเฮาพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องย่างวนอยู่นี่แหละจ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ย ย่างวนแบบว่าอันนั้นเลยพี่น้องเบิ่งในเห็ดพี่น้องสีเดียวกับใบไม้พี่น้องมันมองบ่ค่อยเห็นจ้า มองบ่ค่อยเห็นเลยนะ เพีย น้องทากจ้า ทากน้อยกอดไปแล้ว จ้าพี่น้อง จ้า สุกๆมันๆพี่น้องเดี๋ยวตัดขากันจ้า ตัดขาจ้าพี่น้อง จ้า อ่อนนะจ้าพี่น้องตันๆพร้อม ไปไปต่ออีกดอกนึงจ้า สองดอกจ้าเอ็น แม่นบ่นี่ แม่นจ้า จ้าอีกดอกนึงอยู่เฮียงกันพี่น้อง มองฉันอันคลิปอันที่ฉันได้พ่อเห็ดเผิงยักหวานยักษ์จ้าพี่น้อง จ้าดอกนึง อ่อนๆพี่น้อง ดอกน้อยๆอ่อนๆเห็ดกำลังออกพี่น้อง พอดีเราหยุดพักร้อนจะได้มาเก็บเห็ดเต็มที่เนาะ จ้าพี่น้อง ผู้ใดจะไปแฟรงก์เฟิร์ตน้ำแม่หมายอุดรก็มาเด้อพี่น้องเด้อ คุณกีฬานั่งให้กำลังใจพี่น้อง พ้อกันอยู่แฟรงก์เฟิร์ตพี่น้องวันที่สาม ไปสถานทูตพี่น้อง เดี๋ยวเขาเลาะอยู่นี่จักน้อยจักน้อยนะพี่น้องห้ามมีอีกเนาะ สีเดียวก็ใบไม้ไหมพี่น้อง วนอยู่นี่แหละจ้า เอาไปตัดขากันพี่น้อง พี่น้องมาตัดขาจ้า โอ้หมานพี่น้องมื้อนี้หมานจ้า ฝนตก มื้อวันเสาร์มื้ออื่นจะไปเตรียมของยังไงเรียบร้อยจ้า จะไปสถานทูต เตรียมของไปไทยเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่พี่น้อง เฮ็ดพาสปอร์ตใหม่จ้า โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง น้องดอกนี่ใหญ่ยักษ์จ้า ดงเห็ดเผิงหวานอันใหญ่พี่น้องตรงนี้ ที่ฉันเก็บไปคลิปก่อนถึงพี่น้อง พี่จ้า งามๆเลยพี่น้องดอกใหญ่ๆตันๆจ้าพี่น้องเบิ่งขอนพี่ ขอนมันล่มอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ จ้า ที่ฉันเอ้าเอ้าเอ้านั่งกีฬา ที่ฉันมาได้อยู่นี่มื้อนี้พี่น้องนี่ เห็ดเผิงหวานยักษ์จ้าอยู่ตรงนี้ เอาขามันไปจ้ะคลิปคลิปก่อนพูนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาตัดขาพี่น้อง อู้ดอกนี้ใหญ่ยักษ์อีดีเด้อพี่น้อง จ้าพี่น้องตัดขาเด้อจ้า เพียง่ายยักษ์พี่น้อง สุดยอดเลยจ้างามนางงามมื้อนี้พี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยตันตันพี่น้อง อืมเดี๋ยวเบิ่งถ้าเบิ่งสิได้บ่ โอ้ได้อยู่พี่น้อง บ่เหลืองปานใดจ้าเห็นนำบ่ ข้อยก็เบิ่งกล้องเบิ่ง อย่ามันหลุดเฟรมพี่น้อง อืม อ่อนๆเลยพี่น้องเดี๋ยวเด้อ จ้าพี่น้องเบิ่ง เหลืองๆน้อยเดียวนึงพี่น้องเพีย ว้าวสุดยอดดอกใหญ่มากเลยพี่น้อง จ้าไปไปต่อพี่น้อง แมงอันเขาไปกัดผมหรือเปล่าวะ พี่ละโคตร ใบไม้มันถมมันมองไม่ค่อยเห็นพี่น้อง ไปไปต่อพี่น้องนี่อาจจะเป็นอันเชื้อเห็ดอัน Chicken of the Wood พี่น้องเนี่ย กำลังออกได้จ้าคุณสมเห็ดแม่ไก่สีส้มจ้าพี่น้องนี่ กำลังออกจ้าฉันเห็นอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่ทางหุ่นแต่ว่ามันดอกมันดอกมันดอกเถาแล้ว Chicken of the Wood พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งรอบหน้าถ้าคนบ่เตะนะพี่น้องนะสิพาพี่น้องไปเฮ็ดเมนูจ้า Chicken of the Wood พี่น้องเห็ดตุปูยักษ์จ้า ดงนี่เห็ดตุปูพี่น้องสองดอกนั่น พุ่นจ้าอีกดอกหนึ่งพุ่น พุ่นอีกสองดอกข้างบนจ้า เห็ดตุปูยักษ์พี่น้อง สุดยอดเลยจ้า จ้าพี่น้องดอกนี่เกิดอยู่มอดจ้า เกิดอยู่มอดแต่ว่าอยู่ในอันป่านี้จ้าพี่น้อง ป่าผัดไปจ้า ย่างลงมาฉันก็เลยมา อู้ตันตันอยู่พี่น้องแต่ว่ามันกระโดนแทะธรรมดาเนาะ แม่นบ่นี่ อุปุอิปิอยู่นี่บ่แม่นจ้า จ้าพี่น้องโดนแทะจ้าพี่น้องแต่ว่าก็โอเคอยู่ จ้า ไปไปต่อพี่น้อง พี่น้องขอนสนใหญ่ยักษ์จ้ากำลังโผล่พี่น้องพี่แต่มันอีบ่เอาพี่น้อง มันก็แม่นจ้า โผล่พูนพูนก็แม่นจ้ามันโดนน้ำพี่น้องฝนตกว่ามันแห้งว่าหั่นเนาะ มันแห้งวังไอ้อิหยังก่อวังไอ้ วังไอ้ ก่อนสิอั่นฤดูแฮบมานี่จ้า พี่น้องเมืองฟ้ามาเลี้ยนเห็ดเพิงพี่น้องเพีย กำลังออกจ้าพี่น้องพูดอีกดอกนึงพี่น้องดอกบักใหญ่ยักษ์เลยจ้าพี่น้องเบิ่งเพีย ตะโดนแทะพี่น้องอู้เพียพี่น้อง ตะโดนแทะนี่ดอกนึงจ้าพี่น้อง พูดอีกดอกนึงจ้าน้อยๆนี่ ปิดหูไว้ก่อนพี่น้องหัวก็ออกพี่น้องเห็ดเผิงทั้งฉันหัวก็ออกจ้า อ๋อปังมาดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่พี่น้องดอกนึง ทางอื่นเพิ่นเก็บเป็นหมดแล้วพี่พี่น้องนี่สงสัยกำลังสิออกจ้านี่ นี่ก็แม่นปิดหูไว้จ้านี่น้อยๆตะอ้อเลยพี่น้องนี่ เฮ็ดตะอ้ออยู่จ้านี่ ไปเดี๋ยวเขามาตัดขากันพี่น้องวางของวันนี้ก่อนวันนี้ได้ดอกนึงพี่น้อง เห็ดหวานเห็ดเผืองหวานหน่อยมันก็ออกพี่น้องเพีย เพีย เอาเปาะไอ้แปะเลยจ้าพี่น้องมองฉันเคยได้หลายจากปีกายนี่ อุ้ยเพีย โอเคจ้าพี่น้องเดี๋ยวฉันจะพาพี่น้องไปเอาดอกใหญ่ๆข้างคุณจ้าคุณ เจินเทินที่คุณดอกนั่น จ้ากล่องมันนี่ก่อนพี่น้อง กล่องมันนี่ก่อนเนาะ จ้า พี่น้องมาต่อจ้า ที่ฉันบอกพี่น้องว่าคุณอีกดอกนึงพี่น้องสองดอกแค่ดอนเนี่ย สองดอกจ้าโอ้ยบ่ได้พี่น้อง บ่ได้จ้า ทากเวยหมดพี่น้อง ทากเวยหมด เพียมีแต่ทากเลยพี่น้องเต็มอยู่ มันแสบเนาะพี่น้องเนาะ เอาปิดหูเราเด้อพี่น้องมาทั้งพี่จ้าพี่น้องพี่ พี่ดอกนึงจ้าเดี๋ยวล่ะ อันนี้อ่อนๆอยู่พี่น้อง ติดหนทางเลยพี่น้องติดหนทางกันมา จ้าพี่น้อง งามจ้า ใบไม้มันโลนมองเห็นง่ายพี่น้อง บ่แม่นอันหมายถึงว่าอันติดถนนหนทางเสีย มันบ่ทึบจ้าพี่น้องเดี๋ยวเลาะอีกจักหน่อยเนาะ เลาะอีกห้ามมีอีกพี่น้อง นี่ฉันเคยได้อยู่นี่หลายอยู่นะพี่น้องปีกายนี่ ต้นโอ๊กค่ะพี่น้องต้นโอ๊กไง ต้นโอ๊กเยอรมันกับไอชาพี่น้อง ไอชา เอิ้นบ่คือหมู่เนาะเอามามาตัดขากันทั้งพี่พี่น้อง ตอนแรกว่าสิไปอีกหม่องนึงเด้อนี่ที่ว่าย่างกลับดีกว่าดอก จะได้ไปอาบน้ำสระผมกินข้าวพร้อมพี่น้องไปทำงานจ้ะ ทำงานมื้อสุดท้ายเดี๋ยวสิเลาะเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะหม่องจักหน่อยก่อนจ้ะเอามาตัดขาพี่น้องมานี่ โอ้ยนี่ได้ดอกนึงพี่น้อง นั่งลงยังเห็นพี่น้อง เพี่โอ้พุ่นดอกนึงพี่น้องโอ้ยเอาบ่ได้ปิดกล้องเลยเหงาไปเลยจ้ะลืมปิดหูอีกแล้วเห็นบ่ มันได้ฝนพี่น้องมันได้ฝน เพี่ย พี่น้อง ดอกนี่ ปัดฝุ่นแล้วก็ เข้าตู้เย็นเลยแกพี่น้องนี่ มึงในสีใบไม้พี่น้อง เขาจะเห็นเนาะ ไปซ่าสุดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อขออภัยเด้อกล้องมุนเร็วก็ได้ เอาตัดขาพี่น้อง ตัดขาเฮ็ดกันจ้าพี่น้องบาดเบิ้งเดียวเพี่พี่น้อง เอาอ่อนๆจ้าตัดขากันพี่น้อง ดอกนี้ตะถากพี่น้อง ฉันเห็นอย่างคนมาเห็นพี่น้องว่า เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาหาก่อนเนาะเพราะว่าฉันหยุด ฉันหยุดเหงาเขาเจ้าสิมาเก็บก่อนสินะ เขาเจ้าว่าเห็ดมาออกเขาเจ้าไปตะปาสนพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องสุดยอดจ้า มันอ่อนแต่ดอกนี่ ดอกละคำเลยพี่น้อง จ้า สอง ตัว ดอกละคำเลยเอาใส่ตู้เย็นเลยพี่น้องใจนึงก็อยากอันลวกน้ำก่อนนะพี่น้อง ใจนึงก็อยากลวกน้ำก่อนใจนึงก็อยากอัน จากไอ้หยังก็ไอ้ เอาใส่ตู้เย็นเลยบ่ต้องลวกแหม ฉันบ่เคยเฮ็ดจ้ะฉันฉันจะมีแต่เอาลวก ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ลวกพี่น้อง ใส่ตู้เย็นเลย ว่าตากแห้งแพ็คเมื่อคืนนี่พี่น้อง เหลืองพี่น้องเหลืองจ้ะเห็นบ่ ควรออกพี่น้อง โอ้แต่ดอกละคำเลยมองนี่ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง ฟ้าวตัดจ้ะ มีคนมาย่างบ่เมื่อวานนี่วานก่อนมีคนมาเลาะ ขี่จักรยานจ้ะพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง ไปนี่ก็ไปทิ่มไว้อัน หม่องอันบังซิเส้นก่อนพี่น้อง โต๊ะอยู่อัน ในสวนอันนะพี่น้อง แล้วก็สิอาบน้ำ กินข้าวไปทำงานพี่น้องโอ้ มันสิแล้วเนาะเฮ็ดงานแล้วก็มาเก็บเห็ดพี่น้อง แต่ก็ดีพี่น้องแต่เฮ็ดตั้งงานซื่อก็เบื่อ มาหาเก็บเห็ดย่างออกกำลังกายมีสุขภาพดีพร้อมพี่น้อง จ้าพี่น้องอันนี้บ่ตะนั่นเนาะบ่ บ่เป็น ตาพี่น้องโหเบิดทากพร้อมโอเคจ้าไปต่อนะพี่น้องเฮกเซโรลิงพี่น้องนี่ดอกนึงจ้า ดอกหนึ่งเฮกเซโรลิง แม่นจ้าม่วง ตัดขาพี่น้อง เฮกเซโรลิง อ่อนๆพี่น้องเอ้ย จ้า งามๆพี่น้อง
จ้าพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่พี่น้องเห็ดที่ได้มามื้อนี้จ้า โพดโผบ่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆยักษ์ๆเลยจ้าพี่น้องจ้า พึ่งอันล้มให้น้ำมันออกก่อนพี่น้องฉันสิอัน นี่จ้าซุมนี้เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง ฉันจะใส่ตู้เย็นพี่น้องอันนี้ เห็ดผึ้งหวานคือกันพี่น้อง ตากแห้งไว้จักหน่อยตากลมไว้พี่น้องจ้างามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะพี่จ้า ดอกนี่งามกว่าหมู่พี่น้องนี่ นี่จ้าดอกนี่งามกว่าหมู่ นี่ดอกใหญ่ๆตันๆคือกันพี่น้อง ยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะอยู่ใต้ก็อยู่อันข้างขอนจ้ะนี่ โอเคจ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แม่ไหมอุดรนำเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้าพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้าฝากไลค์ฝากแชร์นำแน่พี่น้อง จ้าสวัสดีจ้า